วันนี้เอาเซฟของเรามาแล้วนะ
โคตรเดือดฮะโคตรเดือด
ไฟไหม้ฮะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ความเซียนล้วนๆนะครับ หลังจากที่เราได้ติดต่อกับทางพี่เดย์แล้วก็ทางพี่เฟิร์สนะครับแล้วก็พี่ประทวยนะครับ วันนี้เขามีการซ้อม drift กันที่สนามปทุมสปีดเวย์ นะครับผมซึ่งผมเองก็เลยคิดว่าเราเตรียมรถเรามาลองวิ่งเล่นบ้างดีกว่าวันนี้มันค่อนข้างเย็นเพราะว่าเมื่อตอนเช้าฝนตกหนักมากนะครับผมก็เลยเอารถไปตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกรอบหนึ่งวันนี้เลยมาชิมลางมาดูพวกพี่ๆเขาวิ่งเล่นกันก่อนนะซึ่งจริงๆก็มาบ่อยมากนะแต่ก่อนเนี้ยนะครับตั้งแต่ที่ผมอยู่กับพวกพี่ไปพี่ประทวยนะจะอยู่ด้วยกันแบบ เวลาจะไปสนามกันทีไปแข่งที่ต่างจังหวัดกันทีผมก็จะติดร่างแหกับพี่ๆเขาไปด้วยนะครับผมนี่ เราก็จะมาดูนี่พี่ไปแอนน่าพี่ไปลายใหม่ลายใหม่ นี่ลายใหม่ <laughs> น้องภูอ่ะ <laughs> ไป เฮ้ยน้องภูแม่งมาด้วยว่ะ ยังไงกันวะเนี่ยเบื่อแล้ว circuit หรือเปล่าคือจริงๆน้องภูเนี่ยก็มีรถอยู่แล้ว1คันเว้ยซึ่งเป็นรถเซฟิโลเหมือนกันซื้อต่อพี่ไปเนี่ยแหละแล้วไม่ค่อยได้มาซ้อมไม่ค่อยได้มาขับก็เลยวันนี้สงสัยแบบน่าจะรวมๆกันมาแล้วก็เลยมากันเยอะเลยเนี่ยแล้วดูรถซ้อมซะก่อนนี่ เรียบ นี่อันนี้คือฝั่งของพี่เฟิร์สนะเดอะเฟิร์สหรือพี่เฟิร์สนากา นั่นเองนี่รถน้องภูรถน้องภู โอ้โหพี่นงพี่หนึ่งนี่มาด้วยเหรอเนี่ย ยังไงวะเราอะ <laughs> เดี๋ยวไปจอดรถก่อน ดูพี่ปงพี่เป้เนี่ยพี่ปอนเนี่ยกูว่าวันนี้กูต้องได้ขับสักคันหนึ่งอะ ดูรถพี่ถวยเนี่ย บ้าบอว่ามันอะ กระบะ รถพี่ถวยคันแรกนะเว้ยที่ใส่ชุด part Pan-Am ถ้าเกิดว่ารีโวอะ Pan-Am อะมันจะเป็นโป่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีกันชนหน้าลอยขึ้นมานี่คันแรกในประเทศไทยนะที่เขาแต่งนะครับเพราะว่ามันมีคันเดียวในประเทศไทยเหมือนกันไม่มีใครเขาทำ <laughs> ลงไปดูดีกว่าป่ะไม่ใช่มีแค่รถพี่ถวยเว้ยลืมไปว่ามีรถพี่ปอนอีกคันนึงพอพี่ปอนเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะพี่ปอน Injection นะฮะ ได้ทุกดิฟนั่นเองพี่ปอนเราไปทักทายผู้ใหญ่กันก่อนเลยดีกว่าเราต้องเข้าทางผู้ใหญ่ก่อน ปกติ สวัสดีครับผม มาเล่นเล่น มาเล่นเล่น เรียนได้ยังอ่ะ ได้เลยปะ <laughs> ในฝั่ง รถ drift นะ แก๊งๆทั้งหลาย นี่พี่ถวยสวัสดี สวัสดีครับ
เดี๋ยวตอนถ่ายให้ใส่หมวกนะเพิ่งไปปลูกผมมา
<laughs> พี่ถวยสวัสดี
คนเพิ่งไปปลูกผมมา
อ๋อเหรอ
ผมเพิ่มอีกแล้ว
เนี่ย
เพิ่มเหรอโดนกี่บาท
แสนนึง มึงเอาไปปลูกได้แล้ว
สาหัส
ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วปลูกแล้วทำไมจะต้องถ่ายข้างๆด้วยอ่ะ
ปลูก เอาผมจากด้านเนี่ย
อ๋อ
ดึงไงดึงตักดึงออกมาแล้วไปจิ้มใหม่
เพราะว่าพี่เคยปลูกตรงนี้ไปน้องไอ้ถอนตรงนี้ไปแล้วฮะคราวนี้มันก็เลยต้องกระจาย
อ๋อ อ๋อ
พอแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ตัว แต่ของมึงก็ผ่าไปเลยเป็นแบบเย็บอะ เอากราฟเดียวมาพับเย็บเลย เก็บนิดเดียวฮะยาว
แล้วมึงไม่ทำอ่ะ
อะไรนะ
แล้วมึงไม่ทำอ่ะ
กูมันแค่กราฟน้อยพันกว่ากราฟเองของมึงหลายกราฟ
ซ้อมยัง
ลงไปแล้วมันสะดุดเลยขึ้นมาก่อน
อ๋อ โอ้ มันว่ะ แค่เข้ามาก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะฮะ แล้วมาเจอหลายๆคนนี่ก็แอบซุ่มมานะเว้ย ไอ้เหี้ย ไหน เป็นมาอีท่าไหนทำไมถึงมากับเขาได้อะ
ก็ อยากมาลองดูขับหลังบ้างทุกวันนี้อยู่กับขับหลังบ่อย อยากมาลอง feel ดูบ้างครับเดี๋ยวคุยกับเดย์ไว้ว่าอยากให้เดย์พามาลองหน่อย ว่า feel เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
จังหวะวันนี้แม่งเรามีเขามีซ้อมกันพอดี
ใช่
เราก็เลยมาขอมาคะนองกับเขาด้วย
ใช่คนเยอะมากเลยวันนี้
ลองนั่งนี่ลองนั่งไปแล้วใช่ไหม
ลองนั่งไปแล้วลองนั่งไปแล้วเดี๋ยวอาจจะลองเลข8เดี๋ยวขอบอกเดี๋ยวขอเดย์ลองดูสักหน่อยสักหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะลองวิ่งไหม สักหน่อยโอเคเดี๋ยวมีรถหยอดเหรียญอยู่2คันนะครับของทีมพี่เดย์นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวันนี้นันซ่าจากสาย circuit นะไอ้นี่ก็สาย circuit นะ <laughs> นี่ก็สาย circuit หนีมานี่กันเฉย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
สาย
สายเฉย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูไปนั่งกับ Drift King หลายๆคนอย่างพี่ก๊อฟนะเดี๋ยวจะไปนั่งขอนั่งด้วยนะวันนี้
อันนี้อะไร Drift King ไม่ใช่กูไม่ได้ Drift King
ไม่เดี๋ยวเราจะไปนั่งกับทุกๆคนอยากรู้สไตล์การขับของแต่ละคนไงว่าแบบสไตล์แต่ละคนเป็นยังไง
อ๋อ เหมือนกันแหละ
กี่ม้านะลูกพี่ก๊อฟกี่ม้านะ
ถ้ากี่ไม้
900
700 กว่า
เอ้ยใช่เปล่า
ใช่
โลบูท
<laughs>
700
นั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งกับเซเลบหลายๆคนแล้วกัน
เสร็จเล็บ
เซเลบ
อันนี้ได้มาลองบ้างเนี่ย
ยังเลย
มาแล้วตอนนั้นมากับพี่ปอน
ฮะ
ไม่ได้มาลอง
ยังไม่ได้ลองเลยแต่พี่ปอนก็ยังไม่ได้มา
ไม่ได้ขับกันเลยเนี่ยตั้งแต่นู่นน่ะตั้งแต่ดีวันน่ะแล้วก็ไม่ได้ขับรถกันเลย
เหรอ
พักกันยาวๆเลย ขับรถแม่งแบบ ประคองทั้งตีนประคองทั้งมือ
อันนี้คือวิ่งเกียร์อะไรอยู่อะพี่
สอง คือวิ่งตอนฝนอ่ะทำไงก็ได้ให้รู้สึกว่า รอบมันพอดีพอดีเหยียบปุ๊บมันต้องพร้อมปั่นพร้อมปั่นพร้อมปั่น มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
<laughs> มาขึ้น แล้วอย่างเวลาเบรกใช้เบรกหน้าเนี่ยครับ
เออ
ใช้เพื่ออะไรนะครับ
ให้ประคองเห็นป่ะพี่เราออกไปเลาะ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 ข้างนอกอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
ถ้าเราเหยียบเฉยๆอ่ะ
อ่า
รถมันจะเข้าข้างใน
อ๋อ
อันนี้เราอยากจะให้มันเลาะเลาะเลาะยาวๆเราก็ต้องแบบว่าเหยียบเบรกหน้าคือเบรกเนี้ย
อ่าฮะ ครับ
เบรกเท้าซ้ายเนี่ย
ครับ
มันคือล็อกเบรกหน้าเยอะกว่า
อ่าฮะ
ก็หมายความว่ามันก็จะล็อกชะลอเบรกข้างหน้า
อ๋อ
angle ข้างหลังมันจะพอดีพอดีแล้วก็ไหลไหลไหลออกไปเรื่อย
อ๋ออ่าฮะ แต่ว่าเบรกมือเอาไว้ใช้ตอนที่สไลด์เหรอสไลด์ไม่พอ
แล้วแต่ ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้สัส
มาให้เซียนเล่นๆนะฮะแต่ว่าดันเจอฝนซะก่อนเลยได้นั่งกับพี่เดย์แค่คนเดียวนะครับแล้วก็ได้ดู trick นะเพราะว่าตั้งแต่เคยนั่งมาก็ไม่เคยเจอแบบนั่งฝนแบบนี้สักทีนะครับผมก็เลยมาดู trick แล้วก็มาดูว่าสนามเช่ากับใครเสียตังค์กี่บาทเตรียมรถยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตาเราบ้างนะครับเดี๋ยวเราเอารถของเรามาขนองซองกันบ้างนะฮะ <laughs> แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ารถเนี่ยเซฟิโลเราเนี่ยเราแค่ต้องการให้รถสตาร์ทติดท่านี้เก็บนิดหน่อยแล้วก็เอามาขับเลยนะครับเพราะว่ามันจะต้องเป็น step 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 ไปเรื่อยๆค่อยๆลองแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆหัดค่อยๆทำค่อยๆหัดค่อยๆทำไปอย่างนั้นมากกว่านะครับก็เลยกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาท่านี้แหละนะแล้วเดี๋ยวไปดูทรงกันอีกทีว่าทรงรถของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นเลยก็คงจะน่าจะเริ่มจากการที่หัดโดนัทหัดเลข8อะไรอย่างนั้นไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยคือมันต้องทำช่วงล่างพอสมควรนะครับเราถึงจะแบบไปเล่นแบบชุดใหญ่ได้นะฮะไปสไลด์แบบเลนกว้างหรือว่าตาม track ได้อะไรเงี้ยค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ารถมันต้องทำมาพอสมควรก่อนนะครับพี่เดย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าฝนมันไม่ตกแล้วอ่ะเดี๋ยวก็เราค่อยเอารถพี่เดย์มาลองขับนะครับคันของที่พี่เฟิร์สทำนะฮะก็จะได้เปรียบเทียบดูว่าระหว่างรถเดิมสนิทที่มึงขับอย่างเงี้ย กับรถกลางๆที่พวกกูทำออกมาเนี่ยใน step ที่แบบฝึกหัดจริงๆอะไรเงี้ยมึงจะได้รู้ว่าไปท่าไหนต่อเป็นเลเวลเลเวลเลเวลไปนะครับผมก็โอเคก็ตามนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับที่สนามนี้แล้วเดี๋ยวเราเอารถเรามาลองเล่นด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยจะมีอะไรเสียหรือเปล่า <laughs> กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าเราแม่งไม่ได้เก็บอะไรเลยอ่ะคือแบบสตาร์ทติดกูออกเลยอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมแล้วกันว่าจะไหวไหม วันนี้เอาเซฟของเรามาแล้วนะ <laughs> ต้องบอกว่าตอนที่ก่อนที่จะมาถึงผมได้เอารถพี่เฟิร์สไปลองขับดูนะฮะขับมันจริงๆว่ะ รถที่แม่งขึ้นโบเดี่ยวแม่งมันแบบสไลด์แฟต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 โอ้โหแม่งมันมากนะครับแล้วก็ handling ดีทุกอย่างดีคือมันกลายเป็นว่าคือพี่เฟิร์สบอกคันนี้ขับง่ายสุดแล้วมึงไปลองขับดูเลยคือตรงๆเลยครั้งแรกเลยที่ขับแล้วเป็นรถเทอร์โบนะครับปกติผมซัด NA สมัยก่อนเนี่ยที่วิ่ง drift เลยนะแต่เนี่ยเป็นรถเทอร์โบคันแรกที่ขึ้นเขาเดี่ยวนะครับแรงม้าก็น่าจะประมาณ500กว่า600มั้งนะฮะก็ขับเลข8โดนัทอะไรเงี้ยคือแม่งสั่งการได้ทุกอย่างหรือว่าพอไปตรงเส้นไอ้ตรงลายใหญ่ที่เป็น8ใหญ่อะเป็นวงใหญ่อะผมก็ขับได้อะไอ้เชี่ยแต่แค่ว่าไม่กล้าโยนเท่านั้นเองคือวิ่งอยู่เกียร์2ครับหมด A2 รอบอะไรเงี้ยยิงก็ ได้อยู่คือหนึ่งเลยเพื่อต้องการที่จะรู้ก่อนว่าเฮ้ยเบรกมือใช้ตอนไหนเท้าซ้ายใช้ตอนไหนคันเร่งจะต้องลินยังไงนะฮะก็ดีวันนี้บอกเลยอาจารย์เยอะมากนะครับเพราะว่าทุกคนเป็นแบบพี่ๆรุ่นโปรกันหมดแล้วด้วยนะครับแม่งอาทิเช่นนะพี่ทวยนะพี่เดนะฮะมิงมิงนะครับมิงมิงด้วยนะแล้วก็โออีกหลายคนเลยพี่เอกใจกล้าใครต่อใครอีกหลายคนเลยแล้วก็พาผู้ร่วมอุดมการณ์อีกหนึ่งคนนะฮะ
โคตรมันเลย ไม่มีอะไรเลยแล้วเราไม่ซับซ้อนแต่แม่งหนุกดี
ใช่ก็นั่นแหละก็คือวันนี้เราแค่แบบมาชิมลางลองรถดูหลังจากที่ซื้อแล้วก็สตาร์ทติดวิ่งแม่งเลยนะฮะแล้วก็เอาไปลองกันมาแล้วด้วยกับตูน2คนนะครับวิ่งได้แค่เกียร์เดียวเกียร์หนึ่ง
มันยังไม่มีแรงมันยังไม่มีแรง
มัน แรงไม่พอนะครับแล้วมันรอ boost เป็นไง
ลมยางนั่นแหละ
เราไม่ได้ไปดูอ่ะเมื่อกี้เนี่ยน้องเป็นคนใส่ให้
มึงต้องเติมยาง35 40รถเดิมอ่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นมันดิ้นไม่ออกหรอก
มันหนึบเกินไป
มันไม่มีแรงถีบ มันใส่ยางหน้ากว้างด้วย
มาพอเรามาซ้อมในวันที่มีพี่ๆอยู่นะอุ่นใจกว่าเดิม
อุ่นใจกว่าเดิมเยอะ
ไปวัดลมยางแล้วเพิ่มลมยางแล้วไปลองขับง่ายกว่า
โอเคก็ประมาณนี้ตอนนี้เดี๋ยวแก้ปัญหาเล็กน้อยสำหรับเซมิโร่ของเรานะครับอย่างว่าไอ้เฮียแม่งซื้อปุ๊บสตาร์ทติดก็วิ่งเลยอ่ะ <laughs> มันก็ต้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะ
ตอนนี้เราแก้ปัญหาอะไรบ้าง
แก้ปัญหาเหรอก็แก้ปัญหาหม้อน้ำนะครับน้ำมันดันออกมาเพราะว่าคือไอ้ตรงพักน้ำอ่ะเราไม่ได้มีกระป๋องพักน้ำนะครับเราก็เลยเอาไอ้น็อตอุดเอาไว้นะครับแล้วแม่งพอความร้อนมันขึ้นปุ๊บน็อตแม่งกระเด็นน้ำแม่งไหลออกหมดเลย <laughs> แรงดันเยอะเกินนะครับซัดอยู่นานอยู่พอสมควรเมื่อกี้เนี่ยนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่นะครับก็เดี๋ยวยึดฐานใหม่นะฮะมันคงเคงไปหน่อยนึงนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่ารถมันเพิ่งจะมาทรงเนี้ยก็ไปท่านี้แหละ
ตะกี้พี่เราไปลองรถแบบ กึ่ง full race มาแล้ว
<laughs>
โคตรมันคันนี้มีชื่อยังเนี่ย
ยังไม่มีเลย
ให้ตั้งคอมเมนต์ไหม
มึงตั้งให้คอมเมนต์ตั้งมา
ให้คอมเมนต์ตั้งมาดีกว่า
ตั้งมาครับชื่ออะไรดี
ว่าชื่ออะไร
ว่าจะชื่ออะไรดีคันนี้
คนไหนที่พี่เลือกแจกเสื้อเลยวะ
ได้ดิ
แจกเสื้อไปเลยดีกว่า
แจกเสื้อได้เลย
ตอนนี้เรามาแล้วฮะกะ
อิดอัดที่อะไรก็ไม่รู้ในช่วงล่าง
ขายล้อยังขายล้อยัง
ขายแล้วขายแล้ว
อะไร
โอเค
ทักทายถือว่าทักทาย มันดัง
อะไรมันดังก็ไม่รู้ช่างแม่งขับได้ไอ้เหี้ยอยู่ในสนาม
ไอ้เหี้ยล้อหลุดมาเนี่ยเราไม่ ได้นะพี่ชาย
เอ้ย
นี่เราก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นกันนะ ซ้อมรถเดี๋ยวไปงานโชว์รถอีกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่คุ้ม
แม่ง ไม่ได้มี feel นี้นานมากเลย
จริง
มีคนออกมาหรือเปล่าครับ แหมจาน
กูหนีก่อน
เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะ ไม่วอดไม่วอดแต่ว่ามันจับไม่ไหว สะบัดไม่เข้า
เริ่มล้า
โอ้โห
เฮ้ยเราโชว์ให้จานเราดู อาจารย์เขาไปเลย เนี่ยอยากรู้สะบัดขวาปึ๊บ อ๋อเขาไม่ได้สะบัดนี่นาเขาก็โยนเข้าไปเลย
ใช่
เราลองชกยอตรงนี้ไหม
ยังไง
ก็ที่แบบที่เขาทำกัน
เอางั้นเลยเหรอ
ลองเนี่ยก็ว่างๆในสนาม
มันไม่ได้อะไรโดนหน้ามันไถ
<laughs> รถบ้านเลสซิทีม
หน้ามันไถเว้ย
เหรอมันดื้อไปเลยเหรอ
มันดื้อเลย ถ้าเกิดว่ามีเบรกมือโอเคอาจจะได้แต่ไอ้เหี้ยเบรกมือก็เสือกใช้ไม่ได้ ไอ้ห่าเอ้ย ถามไหม
อยากวิ่งก่อนเดี๋ยวลองมานะเลย โอ้เราต้องวิ่งได้ทั้งคืน อุ้ยเซ็ตแม่งสวยเนอะพอเป็นแบบเหมือนรถบ้านเลยอ่ะ
ใช่ อะโกโก
เราลองวนซ้ายไหมวนไปกี้ขวาแล้วไหม
โอเค
ไอ้มันเดอร์ปะ
เออ
แต่กลัวแน่นอน เออแค่นี้มันหนุกเลยแต่จริงเราต้องมาคู่นะมาคนเดียวอาจจะไม่สนุกนะ
ดิ
เราต้องนั่งผัดกันอ่ะคือรถเราอ่ะต้อง step เดียวกันแล้วก็แค่แบบเป็นรถแบบจอดแล้วก็เปลี่ยนขึ้นคันอีกคันอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ มันไม่เข้าอ่ะ
ลองต่อ
ไม่เหลือ ฟั่มไหมฟั่มเลย
มาเดี๋ยวจัดการได้
สลับกัน มา โอ้ มีอย่างนี้ก็ดีนะลอกดีรถอ่ะ
วัน
เออ อากาศแม่งกำลังได้เลยวันนี้เมื่อวานฝนตกหนักมาก
แตกต่างกันเยอะเลยนะ
เออ ไอ้นู่นมันยังแบบ carry speed ง่ายกว่าใช่ไหม แท็ก ไปเว้ย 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 เออไปเว้ย หมด หมด
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งแบบ
เริ่มหมดแรงเริ่มหมดแรง
ไอ้เหี้ยบอกรถเดียวแม่งหมดเนี่ยฮาเลย
อยากคิ้วด้วย เยอะเลยเยอะเยอะ
เฮ้ยเกียร์สองไม่ได้ว่ะรถเราอ่ะ
ใช่ไหมมันบื้อไป แล้วมันก็หมดเลย
ไม่ได้ว่ะเนอะ
เออ
ไม่ได้ว่ะ
เออ
มัน under เนอะ
ใช่
ต่างคันนู้นเยอะนะ
จริงคันนู้นมันพลิกปุ๊บพลิกเลย อ๋อไม่มีเต้นไง
อ้าวเหรอ
คันนี้มันเป็นเต้น standard เว้ย
อ๋อมันก็จับต่างกัน
ใช่คือถ้ามันมีเต้นที่แบบ two way อย่างเงี้ยเวลาเราปล่อยอ่ะมันจะจับให้เราไงนึกออกฮะ ใช่ไหม
แล้วมันเดินคนละทรงอะนะ
เออดิ เออแม่งต้องซื้อนี่ก็เบรกไม่ได้เฮีย <laughs> เราต้องซื้อเต้นก่อนแล้วเราก็ทำช่วงล่าง
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ใช่
พี่ลองแต่ power ดังจัดเลยนะ
ช่างมัน
ต่อไปตามพี่ปั๊บฮะ อู้แสงกำลังได้ โอ้ตอนโดนมานี่ไม่ได้เลย เกียร์อะไร
แม่งมีคัดลื่นด้วยว่ะ
เกียร์อะไร
นิดหนึ่ง
ขับมาแล้วเหรอ
ก็พอมันใกล้ถึงพลิกปุ๊บเยอะ ที
<laughs>
ต้องรอให้มันเย็นว่ะ
ชื่นใจ
ฮะ
ชื่นใจ
ชื่นใจ
แต่รถเราเดิม
เออ
รถหลังมา
เจอ open หน่อยป่ะ
ใครเอานะคลัตช์เรายังลื่นอยู่เลยเราจะเกียร์ขึ้นเกียร์สองเราหลับแน่นอน
เฮ้ยเรารอบใหญ่บ้าง ไม่มีคนพอดี เป็นงี้ฮะ
แล้วไงต่อ
เฮ้ยเอาอ่ะแม่งเอาอ่ะ
ไปต่อ
เฮ้ยรถเดิมแล้วเว้ยขอโทษ ไอ้เหี้ย เอาอ่ะ
เอาวะ
โคตรเอา
โคตรมัน
มา เฮ้ยไม่ได้แล้วมันมาแล้ว ความร้อน
เรามั่วปะเนี่ย
เดี๋ยวออกก่อน ความร้อนมาไอ้เหี้ย
ความร้อนมาไปก่อน
เราต้องออกก่อน เขามีรถมาปะ
มาแล้วก็เราเลาะไปฝั่งนู้น ไฟ fire Oh my god. Oh my god. ไฟไหม้ฮะ พุ่งขึ้นมาเลยพี่
ท่อน้ำมันเครื่องนะจ๊ะเนี่ยแล้วโดน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
วบเดียวเลย
โอ้โห
โอเคโอเค ได้อะน้ำมันเทอร์โบอ่ะ
ตกใจเลย
โอเค
พี่กันโอเค
ไฟวาร์ปเข้ามา
ใช่แรงมากครับไฟลุก
ท่อไหลกลับโดนแตก
โอ้โห เก๊ ไฟพึบเลย นะฮะ โคตรวัน <laughs> โอ้โห
ไหลกลับแตก
ไหลกลับ
<laughs>
เห็นจากข้างในเห็นจากข้างนอกต่างกัน
ครับ
เห็นจากข้างนอก
เยอะป่ะพี่ข้างนอก
แบบน่าจะไม่ยาวอ่ะแต่มันเดียวเห็นเยอะเลย
เยอะเลยครับข้างในก็คือกระจกครับพี่ <laughs> เห็นพี่ ตกใจกรี๊ดกับครูบาครูอยู่กับพี่
กรี๊ดจะสละรถไม่
ได้ตกใจ ปูไปอ่ะ